ก็มากันแล้วนะครับสำหรับตู้ raid พรรคพวกคนใหม่ซึ่งเป็นการันตี 20,000 นะครับก็คือเป็นตัวพิเศษเช่นเดียวกับสกาเลตนะครับความสามารถก็ใกล้เคียงกันมากนะครับก็คือเป็นการโจมตีปกติ 6 ครั้งนะครับสำหรับการทำการ summon Hellhound ก็คือเจ้าตัวหมาไฟนะครับสร้างความเสียหาย 800% ซึ่ง 800% เนี่ยมันจะเป็นค่าคงที่นะครับจะไม่เพิ่มขึ้นตามการอัพเลเวลด้วยแล้วก็จะมีการไล่เอฟเฟกต์เผาไหม้นะครับคงอยู่ 5 วินาทีสร้างความเสียหาย 30% ของ Attack นะครับต่อการซ้อนทับ 1 ครั้งซ้อนทับได้ 5 ครั้งนะครับก็เท่ากับว่าตัวนี้มันจะค่อนข้างเด่นในเรื่องของการ debuff เผาไหม้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดทำ3ดาวได้จะเพิ่มการซ้อนทับเอฟเฟกต์เผาไหม้อีก 5 ครั้งเป็น 10 ครั้งนะครับ ก็แน่นอนว่าตัวพิเศษระดับ 20,000 roll นะครับถ้าเกิดจะเอา 3 ดาวการันตีเนี่ยก็ต้องผ่านนะครับที่ 4,000 roll ได้ 1 ตัว 8,000 roll ได้ 2 ตัวแล้วก็ 12,000 roll ได้ 3 ตัวนะครับแล้วก็ต้องโชคดีได้ระหว่างทางอีก 1 ตัวเป็น 7 ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเพชรนะครับจะต้องเอา rate 1.5 ไปคูณเท่ากับ 1,800,000 เอเธอร์ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมจะขึ้น 3 ดาวจริงๆก็เสียดายว่าน่าจะมี rerun ของเจ้าสกาเลตนะครับเพราะว่าของผมเองก็ยังเพิ่ง 2 ดาวนะครับ แล้วก็ที่มาพร้อมกันนะครับจะเป็นวัตถุโบราณใหม่ก็คือตวนวิญญาณ เป็นการันตี 20,000 roll เช่นกันนะครับซึ่งตัวนี้ต้องใช้มรดกโบราณนะครับจำนวนการันตีคือ 4,000 นะครับเท่ากับ 12 ล้านหรือ 12B ซึ่งผมมีพออยู่แล้วนะครับความสามารถตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเป็นการเพิ่มโซนที่ได้รับซึ่งสำคัญในการ เปิดอุปกรณ์โซนั่นเองนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ลุยกันเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดได้ระหว่างทางก่อนครบ 7 ตัวเมื่อไหร่นะครับก็จะหยุดทันทีนะครับแต่ว่าการันตีที่ 12,000แล้วก็มีตัว summon คัดสรรนะครับเพิ่มเติมมานะอีก400กว่าใบ ได้มาแล้วนะครับตัวหนึ่ง อ๋อแล้วก็มีแถมใครมาอีกตัวหนึ่งนะ จบ 2,000 โลแรกนะครับรับตั๋วฟรีต่อ ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ 4,000 โลแรกนะครับได้ไป1ตัวฟรี เท่ากับว่าตอนนี้มี3ตัวนะครับขาดอีก4ตัวไปต่อนะครับ อีก1ตัวนะครับ อีกหนึ่งตัว จบ 6,000 โลนะครับรับตั๋วฟรีอีก300ไป อีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวขอมาเช็คก่อนนะครับว่าได้กี่ตัวกี่ดาวแล้วโอเคขาดอีกหนึ่งตัวขึ้น3ดาวนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไปจบที่ 8,000 โลนะครับได้3ดาว ได้อีกตัวนึงนะครับจริงๆก็จบแล้วแหละแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ไปจบที่ 8,000 โลเลยแล้วกัน โอเคเรียบร้อยนะครับ ขึ้น3ดาว ก็อัพเลเวล max นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการเพิ่มเลเวลนะครับไม่ได้เพิ่ม damage ตั้งต้นนะครับสร้างความเสียหาย 800% เนี่ยเป็นคงที่แต่ว่าตัวที่เป็น damage เผาไหม้จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 56.2% ก็ถ้า 10 ครั้งเนี่ยมันต้องเอา 56% คูณ 5 ก่อนไหม 250% นะครับแล้วก็ไปคูณอีก 10 ครั้งก็ประมาณ 2,500% นะครับ แล้วก็มากดเจ้าตัววิญญาณต่อเลยนะครับอีก 4,000 โลนะ ได้มาแล้วนะครับถ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องกดต่อแล้วเพราะว่าเป็นเจ้าตัวของวัตถุโบราณเนี่ยมันจะค่อนข้างเปลืองนะถ้าเกิดกดต่อไปจะเอาการันตีเนี่ยมันเปลืองให้ตัวที่เป็นมรดกโบราณตัวนี้เพราะว่ามันจะต้องเอาไป up level ไง ที่เลเวล1นะครับก็คือตั้งต้นจะเพิ่ม soul 20% แล้วก็ถ้าเกิด up level นะครับ max ไปเลย ก็จะได้เป็นเพิ่ม soul 39.8% ซึ่งเอาจริงๆตัวนี้ไม่มีอะไรต้อง test เลยนะครับเป็นแค่การเพิ่มทรัพยากรตัว soul แล้วก็มี effect unique นะครับเพิ่ม damage สุดท้ายกับฟื้นฟู HP ซึ่งมันก็บวกเหมือนกันหมดทุกอันนะครับ ก็สำหรับสายหาทรัพยากรผมแนะนำว่าก็มีตัวนี้ติดไว้หน่อยก็ดีนะครับทำให้ตัว soul เราค่อนข้างจะได้เยอะนะครับ โดยจะทำการ test นะครับเทียบกับสกาเลตที่ความสามารถเกิดจะใกล้เคียงกันก็คือเป็นการโจมตีปกติ 6 ครั้งนะครับจะสร้าง damage 1,129% ที่เพิ่มขึ้นตามการ up level แล้วก็มีตัว debuff นะครับรอยพิมพ์ผูกรักถ้าเกิดครบ 5 ครั้งเนี่ยตัวสกาเลตจะทำการ boost ตัวเองนะครับทั้งความเร็วโจมตีแล้วก็พลังโจมตีนะครับนาน 5 วินาที ก็ทำการใส่เจ้าโฮเวิร์ดแล้วเข้าไปแทนที่ของเฟริโนแล้วกัน แล้วก็จะเอา skill ออกให้หมดนะครับเหลือแค่ตัวที่เป็นพรเทพีเพิ่ม buff นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ soul นะครับของผมจะไม่มีความต่างในสายกายภาพแล้วก็ธาตุไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ของเจ้าโฮวาร์ดกันนะครับยิงปกติจะเป็นแบบนี้แล้วก็พอครบ6ครั้งนะครับจะเรียกหมาไฟออกมาโจมตีในแนวนอนแบบนี้นะแล้วก็สร้าง damage เผาไหม้ ทดสอบเป้าเดี่ยวในกระสอบทรายออก ตอนนี้นะครับ damage เริ่มต้นมาแซงสกาเลตไปแล้วนะครับ ตอนนี้สกาเลตขึ้นมานำแล้วนะครับเพราะว่าสกาเลตมันได้ buff แล้วไง แล้วก็ ไล่กันมานะครับระหว่างเจ้าโฮเวิร์ดแล้วก็เจ้าสกาเลตถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ ตอนนี้โฮเวิร์ดนำไปแล้วนะครับแต่ว่าโฮเวิร์ดมันเป็น3ดาวไงถ้าสกาเลตมาได้3ดาวเท่ากันก็น่าจะเก่งพอๆกันนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ เก่งตามความเร็วโจมตีนะครับยิ่งความเร็วโจมตีพื้นฐานของตัวละครเรามีมากเท่าไหร่ก็ทำให้พรรคพวกตีเร็วเท่ามากเท่านั้นนะครับ ทดสอบในเขาวงกตปีศาจ ก็ยังถือว่าคงใกล้เคียงกันนะครับสกาเลตจะเป็นม้าตีนปลายนะจะต้องทำการ debuff ศัตรูให้ได้ก่อน ทดสอบ damage หมู่ในมาหมดข้างนะครับ ถ้าเป็น damage หมู่โฮวาจะทำได้ดีกว่านะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเจ้าสกาเลตจะค่อนข้างเก่งกับตัวที่เป็นบอสเดี่ยวๆนะแต่ว่าศัตรูหมู่มันจะทำ damage ได้ไม่ค่อยวงกว้างเท่าไหร่แต่โฮเวิร์ดมาทำ damage เป็นน่าจะติดไฟทุกตัวมั้งเพราะว่าหลักๆ damage มาจาก debuff ไฟนะครับ ครับโฮเวิร์ดนำไปนั่นก็สำหรับ damage หมู่ ทดสอบสุดท้ายจะเป็นบอสฟาโรนะครับในด่านที่ไม่ต้านไฟแล้วก็ไม่ต้านกายภาพนะครับ เจ้าโฮเวิร์ดจะคงทำงานได้ดีกว่านะ แต่ว่าสกาเลตก็ไล่มาได้นะครับสกาเลตมันต้องรอค่อยๆ debuff ศัตรูพอครบแล้วก็ boost เนี่ยความเร็วโจมตีกับความเร็วโจมตีแล้วก็ attack ให้กับตัวเองนะครับ พูดง่ายๆว่าโฮเวิร์ดนะครับมันจะดีสำหรับศัตรูเดียวศัตรูหมู่ได้หมดแล้วก็ทั้งช่วงต้นช่วงกลาง แต่ว่าพอช่วงปลายนะครับสกาเลตเนี่ยถ้าเกิดได้ boost เต็มที่เนี่ยมันจะเก่งกว่านิดนึง ก็โดยสรุปเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะ แต่ว่า cost ก็ค่อนข้างจะแพงเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวพิเศษที่มีความสามารถใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าทั้งสกาเลตแล้วก็เจ้าโฮเวิร์ดเนี่ยมันมีจุดเด่นในเรื่องของการโจมตีนะครับครบ 6 ครั้งเนี่ยหมายความว่าต้องตีไวมากๆ ซึ่งความเร็วโจมตีของพรรคพวกนะครับ มันจะเร็วตาม ตัวละครหลักของเรานั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีพรรคพวกดีๆสักตัวนะ ตัวนี้ก็น่าจะเก่งเป็นรองๆผมขอให้ tier ใกล้เคียงกับสกาเลตแล้วกันนะครับ ในแง่ของการโจมตี auto attack นะครับ สำหรับการสุ่มแล้วก็รีวิวเจ้าโฮเวิร์ดรวมไปถึงเจ้าตัวมิยานที่เพิ่ม soul ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ